สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สุพงศ์ศรี ประธานสภาเทศบาลตำบล
พอกับเบ้านี่คือเก่าแล้วครับวันนี้เจอบรรยากาศนะพี่น้องวันนี้ก็
เรือพร้อมคณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยเรือ
หลังจากไลฟ์สดนะครับนะไปพ่ออ่าบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะถ่ายงานพอดีพี่น้องก็คือกับเก็บบรรยากาศ
ท่าน ทิชัยทวีศรี กำนันตำบลเขื่องใน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไลฟ์สดนะแบบยาวๆเป็นหนึ่งชั่วโมงนะได้เจอกับบอสนะพี่น้องเนาะ
ชมรมตำบลเขื่องใน แขกผู้รับผู้ซอย
ก็เลยสิมาเก็บ บรรยากาศถ่ายคลิปนะพี่น้องเพราะว่า
ท่านประธานอปพร
งานเพิ่นสิเด่นแล้วนะเพิ่นบ่ให้ไทย
ท่านประธานอสมเทศบาลตำบลห้วยเรือ
ไม่ไม่ให้ไลฟ์สดยังไงซะครับ นี่คือบรรยากาศ
ตลอดจนพี่น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะอยู่
ชุมชนตำบลห้วยเรือ
อำเภอเคืองในนะครับเนาะ
พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงที่ใดมาร่วม
ก็ตามที่เบ้าเล่บอกไว้พี่น้องที่ว่า
ฟัง หมอลำเรื่องจาก
อ่า คลิปที่แล้วนะที่เราเลยบอกว่าทำไม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงในขณะที่นี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ
เบ้าเล่ถึง มัก
พี่น้องครับอย่างที่ท่านนายกสภา
อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะเพราะอะไรนะก็เพราะเหตุนี้แหละครับ
ไปว่า วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้
มักมามักกันไหนพี่น้องเบิ้งที่ไหนพี่น้องเป็นตามักวะครับเบิ้งไฟกันที่ล่ะ
เป็นการหาทุน สนับสนุนให้กับกองทุน
เบิ้งไฟกันพี่น้อง
ชมรมอปพร
คนมาหลายๆนะครับเนาะมาไม่หน่อยๆพี่น้องเนาะ
ชมรม ของเทศบาลตำบลห้วยเรือเห็นที่ตามครับว่าอปพร
เบ้าเล่เข้าไปข้างในเนาะ เยอะมากครับพี่น้องเนาะบรรยากาศเนาะ
ได้ทำงานอย่างหนัก แต่ว่าจะบ่ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือน
ต้องควรจะเป็นงาน
จะได้รับเฉพาะในห่วงเทศกาลปีใหม่
เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยนะครับ
หรือว่าเทศกาล
นี่คือ
สงกรานต์ในช่วงเจ็ด
บรรยากาศก่อนที่บอลเลจะเข้าไปในงานนะพี่น้อง
นอกจากนั้นครับอสมได้ทำงานหนักตลอด
นะครับ คนหลายแห้งพี่น้องเนาะ
สองสามปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นด่านหน้าในการแก้ปัญหา
คือบรรยากาศก่อนจะเข้าไปในงานนะพี่น้องเนาะเบาเลยนะ เขามาแล้วกับฝากก็ไปแชร์เป็นกำลังใจเบาเลยเด้อเราเขาแล้วกับ
พี่น้อง ป้องกันในการกำจัด
ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวบ้านแพงหรือเอฟ
เป็นอปพรบ่ว่าเป็นอสม
ซีเบาเลยนะ นี่ครับบรรยากาศ
ได้ทำงานอย่างหนัก
บ้านเลยจะขอ
แต่ว่า
บรรยากาศเก็บบรรยากาศ
สองหน่วยงาน
ยาวๆพี่น้องเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วก็ลงเลยนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลานะ
บุคลากร เงินทุนยังขาดปัจจัย
ก็เพราะว่าบาเล็กอะ
ในการที่จะทำหน้าที่ในการที่จะ
เดินทางมาจาก อำเภอเมืองเนาะ
บริการ
อันนี้มา
เฮ็ดงาน
อำเภอเคืองใน
กับพี่น้อง
อ่าเมื่อนี้มาแสดงที่
เทศบาลตำบลห้วยเรือ
อำเภอเคืองในนะพี่น้อง
ท้องถิ่นท่านผู้นำท้องที่ได้จัดงาน
เทศบาล ห้วยเรือเนาะ
เพื่อที่จะหาทุน
มันบ่ให้โอนเราจดก่อน
ให้กับกองทุน
ฮะ
มันบ่ให้โอน
ไม่โอนใช่ไหม
อปพรอสมของเทศบาลตำบล
ลอยเศร้าอ่ะ
เดี๋ยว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 
มาในพื้นที่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกัน
วันนี้
รับการตอบแทน
หนุ่มมนก็เรียนสิเขาพี่ครับ
การตอบรับอย่างดี
พี่ได้ไหนเลย
มาแต่ตัวและ
พี่น้อง
ตัวตัวไอ้ลีได้เลย
หัวใจ
เรื่องจากพี่น้องชาวอำเภอเขื่องใน
มาปลดนี่ลีได้เลย
วันนี้หนุ่มมนก็เรียนสีบ้านลุยพี่ครับ
ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เออ
มาว่า
รอยอะไร
บัตร
รอยเศร้าบ่
พันบาท
ลอยยาวลอยสาวลอยสาวนะพี่น้อง
จะให้การตอบรับ พี่น้องได้
นุ่มมันรถเริ่มตรังอยู่บนรถนะพี่น้อง
ซึ่งถือว่าพี่น้องนั้นได้มาสนับสนุน
บ้านเลยกับ
พี่น้องได้มาร่วมกันสนับสนุนชมรมอปพร
บ้านเลยกะ เตรียมเตรียมทีไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปนะ
ชมรมอสมของเทศบาลห้วยเรือในครั้งนี้ครับ
เก็บบรรยากาศข้างนอกก่อนนะพี่น้องนะเก็บบรรยากาศข้างนอกเป็นพี่น้องเบิ่งก่อนนะ
ซึ่งโอกาสนี้ผมเองในฐานะนักการเมืองท้องถิ่น
นี่เลยครับเป็นบรรยากาศที่แบบคึกคืนเนาะ
ในฐานะลูก
ทำไมนะพี่น้องทำไมคนถึงชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะเหตุนี้นะพี่น้องเนาะเพราะอะไรล่ะพี่น้อง
ลูกในบ้านหวานในสวนของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลห้วยเรือ ก็ขอถือโอกาสนี้ครับมอบเงินสนับสนุนให้
ใช่ไหม ก็ คำถามนี่ก็
ชมรมอปพรอสมเทศบาลตำบลห้วยเรือห้าพันบาทครับพี่น้อง
คงจะเคลียร์นะพี่น้องเนาะ ผู้คนในลังเขามาพี่น้องหลายทิศหลายทางเนาะ
เชิญท่าน ทางอสมรรับครับ
บ่ได้มาแต่ทางเดียวนะพี่น้อง หลายที่หลายทางแห้งเนาะ คลิปนี้บ้าเลยจะขออนุญาตไล่ยาวๆพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต
พี่น้องครับ ท้ายที่สุดนี้ครับขอให้การจัดงานในมือนี้
เรียวๆนะถ่ายเรียวๆยาวๆไปเลยนะพี่น้อง
เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ว่าไว้
เก็บบรรยากาศก่อนเข้าไปในงานเนาะ
และขอให้การดำเนินงานการแสดงมหรสพมหรสพเงินล้าน
พี่เอาไปซื้ออันซื้อนี่ก่อนเลย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฮะ
เอาไปซื้อนั่นซื้อนี่
ในครั้ง
เขาเป็นก้อนเนาะ
เป็นไปอย่างราบรื่น
ใช่
ยังเป็นก้อนเนาะ
ใช่เป็นก้อนนะพี่น้องเนาะ
ขอถือโอกาส เชิญชวนพี่น้องมามวนมาซืน
เปิดวงเลยเนี่ย
ไปเข้าไปข้างในไป
มาสนุกสนานกันด้วยครับเด้อพี่น้องครับ
ปึ๊บมันมาเลยเด้อ
ไป
ขอบคุณครับ
เวทีใหญ่ก็มอบใจนะครับ
พอจะเปิดวงนะพี่น้องบ้าเลยสิเข้าไปเด้อพี่นี่ครับ
เวทีระดับนี้ท่านสสมอบ
ไปพี่น้องเข้าเข้าไปข้างในน้ำกัน ตื่นเต้นอลังการมากมาพี่น้องโอ้ย
ก็ถือว่า เราตัวใหญ่นะครับก็ ดูแลกันไปนะครับและก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านประธานในพิธี
บาเล่สิเขาฟรีกันนะพี่เนี่ย มาแม่นะครับบาเล่กะ
วันนี้ทางเทศบาลตำบลห้วยเรือได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากสสขวัญชัยมหาชน
ซื้อมาแล้ว ออกมาซื้อ เก็บบรรยากาศนะพี่น้องคนเยอะมากจริงๆนะครับ
ของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลนะครับขอเรียนเชิญครับสสพุทธิพงษ์พันวงศ์
บรรยากาศในงานเนาะ
พิธีพบปะพบปะพี่น้องประชาชนทางด้านเวทีขอเรียนเชิญครับ
ครับ ผู้ใด แลกได้ซื้อสบู่นะครับ
ห้วยเรือ
มาเลยกะเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วครับรอบนึงจะเป็นไลฟ์สดเนาะ
กำนันชัยทวีศรี กำนันตำบลเขื่องใน
อ้าว นุ่มบนคนละเอียดไปใส่เนาะไม่เห็นนุ่มบนคนละเอียดอ่ะ
ท่านผู้ สุรวิทย์วงจอหอ
นุ่มบน
ผู้กับสภ.เขื่องใน
อยู่ใส่เนาะนุ่มบนคนละเอียดเนาะ
เอกสุวิทย์วงจอหอ ตลอดจนคณะท่านประธานบุญโฮมศรีสัน
อยู่ใส่เนาะนุ่มบนเนาะยังหากัน
คณะผู้ใหญ่บ้านคณะสท รวมทั้งพี่น้องชาวเทศบาลห้วยเรือพี่น้องเขื่องใน
นุ่มบนคนละเอียดอยู่ใส่เนาะครับเนาะ อ๋ออยู่พี่ครับอยู่พี่อยู่พี่
พี่น้องใกล้ไกลที่มาร่วมเบิ่ง
ไปได้พี่
พี่น้องจวดจวดวันนี้จวดอย่างเดียว
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จวดอย่างเดียวนะ
ที่เคารพทุกท่านครับ
วันนี้นุ่มพา
สุดยอด
สวัสดีครับ
จวดครับ
เอ
จวดอย่าง
สวัสดี
อ
เดียว
ครับพี่น้องครับ
มาเที่ยวฟรีวันนี้เที่ยว
เจ้าพี่ลีดิ
โอเล่บาโอเล่บ้านนอกใจสปอร์ตวันนี้เรียก
เมื่อนี้ทราบข่าวว่าโดนแล้วว่าเทศบาลห้วยเรือ
อ้าว
เบิ่งคอนเสิร์ตพี่มันมา
ที่จัดงานใหญ่
อยากมากเนาะก็คือ
ครับผมอยากมากก็ต้องมาครับ
คือเอาสาวน้อยเพชร
ใช่
เพราะหยังหัวใจรัก
บ้านแพง มาล่ำให้พี่น้อง
ใจรักไงเพราะอย่าง
เอฟซีสาว
ฟัง
นี้ไง
น้อยก็ต้องมาบุก
เพราะเหตุนี้ไงทำไมบาวเล่ถึงมัก
มาล่ำบ่ล่ำซื่อๆ สร้างความมวลความสนุกสนานความบันเทิง
สนอยแพงบางแท่นเบิ้งแต่เลยครับเบิ้งบรรยากาศด้วยพี่น้อง เบิ้งแต่
หกสิบโลเจ็ดสิบโลกับมา
และที่สำคัญ
เบิ้งเบิ้ง
ไปกลับร้อยเศร้าโลกับมา
รายได้ทุกบาททุกสตางค์
นู่นบนเขาเลียดจากกิโลเขามาเนี่ย
หักค่าใช้จ่ายแล้ว
ไปกลับร้อยยี่สิบโล
เอาไปสมทบซอย
โอ้ my god
ก็
ครับ
บาวเล่
มาก็มาก็สู้
อปร
อ่าบาวเล่บ้าประมาณเท่าไหร่
ซอยอสม
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อ
สี่สิบไปครับ
ซอย
เอฟซีของ
แปดสิบ
ชุมชน
เฮาเนาะ
แมนครับ เอฟ ซีเฮา
ซอย
เวทีเป็นไงอลังการวะ
สาธารณะต่างๆ
อลังการมากพี่น้อง
แบบวัตถุประสงค์ที่ได้บอกมา
ซูมเนี่ยซูมพี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้เดี๋ยวซูมหน่อยซูมหน่อย
หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ต้องยิงใหญ่ไหม
ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเทศบาลห้วย
ยิ่งใหญ่สินะพี่น้องเนาะ เออ
สุดยอดเลย
เรือ
สุดยอดนะครับพี่น้องยิ่งใหญ่สินะพี่น้องเอ้ย
ถือว่าพี่น้องเข้าในช่วย อุ้มชูดูแล
เอ้ยขากินเนาะ
คักคักคักเบิ้งเลยนะครับเบิ้งเลยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันในการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวนะครับคักไอ้นี่พี่น้องนี่
ช่วงนี้หมอลำเสียหลายแน่เพิ่นภูมิกับ
โอ้ยผู้สมผู้สาวก็ไล่หลายคน
พี่น้องเบิ่ง
ว่างันกับทำบุญ
ลูกหลานนี่คือคือนี่วงการ
ลูกหลานมากนะ
สัปดาห์ที่แล้ว
ของหมอลำยุคใหม่
ใช
มาเมื่อนี้
่
เด็กน้อยเด็กเนี่ยเข้ากับกลับมาเบิ่งเนี่ยบ่แม่นแต่
กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แมนครับ
ผู้เฒ่า
ซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเบิ่งซุมื้อนี่วัยรุ่น
ผมเคยไปยามอยู่สารคามอยู่
ไม่หลุดหลายนะพี่เนาะ
แม่นวัยรุ่นก็มัก
อยู่บ้านแพง
เออแปลกแปลกแปลก
แสดงว่าวงการวงการ
พยายามช่วงนี้
เออ
หมอลำเฮาและ
เป็นประธานกรรมาธิการพ่อพระเอกนางเอก
เวไอวงการ
เริ่ม
หมอลำ
หมอลำ
มาแล้ว
เก่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้เด็กน้อย
มาล่ำสู่ฟัง มาไขเสื้อ
มาแล้ว
ฮู้จักหมอลำ
ไขสาก
แมนว่ามาแล้วมาพี่มาแล้วมันบ่
ไข สิ่งโอท็อปให้
นุ่มบน
รวม
เฮ้ยปลาหมึกก็มี
และมื้อนี้จะมีโอกาสมาเยี่ยมอำเภอเขื่องของเฮาคือกัน
นี่แหละครับ ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องเด้อพี่น้องเขามารับชมและฝากก็ไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจบาเล่นะเขามาแล้วฝากติดตามนะเอฟซีสนามพนมแพงเนาะ
วันศุกร์ที่ของเฮานี่ยังเป็นวันศุกร์อยู่ได้ ไม่พัชรีคุณนะ ท่านน้องกุหลาบเป็นอาหารอีกรอบหนึงได้นะครับ
เขาเขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มบนคัดละเอียดนำไปเด้อเนาะทีมงาน
ไม่พัชรีจุฑาไห
ยูทูบเบอร์คือกันนี่แหละครับ
ร่วมกันอีกและก็จะมีอีกหลายๆคณะครับเพราะฉะนั้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอัพโหลดไปได้อัพโหลดบ้างนะ
หน้าที่สำคัญคือผู้นำต้องร่วมด้วยช่วยกัน
บอเล่บ้างกันอัพโหลดอ่ะ โอ้
ท่านผู้ครับอปร
ย <laughs> คนหลาย
ร่วมกันเพื่อทุกผู้ทุกคน
ฮะ
พี่น้องรออีกนิด
เพราะฉะนั้นครับ
คนหลาย
ลอยนิด
มื้อนี้
แห้ง
เออ
วัตถุประสงค์เพื่อจะเพิ่มเสริมเติมให้กับท่านอปร
บ้าเล็กอะ ค่ายเหลืองโหลดลงกันแล้วพี่น้องเก็บไปลงเลยขอหยัดเป็นเลี้ยวๆยาวๆไปเลยเนาะ
ท่านอสมทุกอย่างที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ
เก็บบรรยากาศไว้แล้วไอ้เนาะมันก็เสียเวลา
ผมเองในฐานะเป็นลูกเป็นหลาน
ครับแบบ
ขอถือโอกาส
เขาต้องการถ่ายแบบสดๆแล้วก็ลงไปเลย
ร่วมสมทบทุนให้กับท่านประธานอปรนะครับ
แมน นะครับ
ในฐานะต้องขอบคุณท่านนายกท่านประธานอปรไปหาอยู่บ้าน
ซูมซูมแน่เนี่ยซูมเนี่ยมันมันจางไป
พี่น้องนะ
ไปเรียนเชิญมามือนี้จะได้กลับมา
อุ้ย
มือบ้านมือวันบนเดมาครับมือขึ้นอยู่ภาคใต้นะมือขึ้นอยู่ใต้งานกินดอกมู
คุณได้พี่น้อง บาเล่โยพูนมุมผุนเวที
สอสอเป็น
พยายามถ่าย
ฟังผุน
กินดอกก็เลยต้องไปงานมูน้ำ
อย่าให้เห็นเนี่ยมันเห็นมองหันมันหลายไปเลย
นะครับ
เพราะฉะนั้นครับ
เออเออนี่ประมาณนี้
สสวุฒิพงศ์ถือโอกาสร่วมสมทบทุน
เออคนเริ่มหลายพี่น้อง นะครับ
ให้กับอปรครับเป็นทุนเงินหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องครับ
เป็นยังไงครับเป็นจังได ปวดพลังเข้ามาหลายๆนะครับ
เพื่อวัตถุประสงค์ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมด้วยช่วยกัน
ลังเบิ่นเข้ามาพี่น้องลังเข้ามาแล้วครับ
สิ่งกิจกรรมเพื่อการกุศลทุกอย่างท่านนายกท่านกำนันคณะผู้นำของเฮาหรือแม้กระทั่งท่านผู้กำกับเป็นเพื่อพี่น้องประชาชนชาวเขื่องในหมด
สุดยอด เล็กหน่อยไปลงไปรุ่นกันหลายๆพี่น้องเอ้ยนะครับ
เดี๋ยวเจออี
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ดีเอ็ม เดี๋ยว อี ดีเอ็มมา
เพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ครับ
มัน
อ๋อ
จัด อีดี
เลิกงามยามดี
เอ็มใหญ่
ตอนนี้เป็นเป็นที่
สำหรับมื้อนี้พร้อมกันเบิดแล้ว
มองมิกมองมิก
บัตรหาพันใบเบิดแล้ว
ที่มิกใช่ไหมซาวใช่ไหมครับอ๋อวงดนตรีนะ
พี่น้องขาจรที่จะมาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่เทศบาลตำบลห้วยเรือ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งกันมา ขนาดชาวต่างชาติก็มา
อ๋อซาวต่างชาติก็มาพี่น้อง
บัตรที่เกษียณเกิดในของเฮากับพร้อมแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นหัวคอเลยเนี่ยตัวนี้ เนี่ยเนี่ย เป็นโป๊กโป๊ก
โอ้ย
ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว
เนี่ยโป๊กโป๊ก
ขนาดชาติต่างชาติมันก็มักนะพี่เนาะ
ผม ท่านนายกสมาน
โอ
แมน
ทวีศรีสจจักรพันธ์ทวีศรีน้องนุ่งนี่ละมานำกันเมื่อสู่งาน
้ยรู้แต่ละ ครับ เห็นไหมพี่น้องนะ สุดยอด
แต่เก่าก็รอสู้มือนี่แห้งรอเก่าครับไปงานดูแห้งรอเก่า
เดี๋ยวบ้านเลยสิเก็บบรรยากาศสำเนียกก่อนเนาะ
ร่วมกับคณะผู้นำเบิดทุกท่านทุกคนครับ
พอกัน คลิปหน้านะพี่น้องนะ
ขอทำพิธีเปิดงาน